ผมตองทีเคสวัสดีครับผมมาฮะวันนี้มาจัดสีชุดพรีเมียม ชุดใหญ่ๆกันเลยดีกว่านี่ฮะที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะ เป็นผลิตภัณฑ์ของโคแม็กนะฮะสีพ่นรถยนต์โคแม็กเต็มระบบครับเต็มระบบ full system กันจริงๆฮะคุณภาพล้วนๆเลยที่วางอยู่ตรงหน้าผมนี่นะผมจะไล่ไปเลยก่อนนะฮะนี่ฮะเจ้าของรถนะคอนเซ็ปต์เจ้าของรถคันนี้นะต้องการแบบว่า พ่นนิสสัน จี ที อาร์ เนี่ย Skyline อาร์ จี ที อาร์ สามสี่ อ่ะตรงตรงรุ่นของมันเลยนะฮะเลือกเป็นสีน้ำเงิน Bayside Blue ฮะน้ำเงินตรงรุ่นของมันนะฮะน้ำเงินตัวนี้เห็นไหมฮะแล้วก็กับผลิตภัณฑ์โคแม็กเต็มระบบทั้งหมดเลยนะไล่ไปตั้งแต่พื้นด้านล่างนะรถคันนี้ลอกสีนะลอกสีจนถึงเนื้อเหล็กนะฮะนี่เลยผมแนะนำไปตัวนี้สีพื้นเกาะเหล็กอีพ็อกซี่นะฮะนี่ตัวนี้ครับ แปดสี่ศูนย์ อาร์ ฮะเริ่มตั้งแต่พื้นด้านล่างเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยเพราะ ถ้าพื้นไม่ดีเนี่ยจบแล้วทุกอย่างแล้วผมเลยแนะนำเป็นตัวนี้เกาะเหล็กอีพ็อกซี่ตัวนี้ครับผม แล้วต่อไปเลยนะฮะนี่สีพื้นนะเป็นสีพื้นเทา ทู เค ฮะ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ อาร์ ครับผมนี่สีพื้นตัวนี้นะ คุณภาพมากๆเลยแล้วก็ทินเนอร์ฮะทินเนอร์ ทู เค ที่จะไปผสมนะครับผมพร้อม hardener ของมันเลยทั้งเซตนะครับ แล้วตัวไฮไลท์ของงานนี้นะนี่นะสีน้ำเงิน Bayside Blue ฮะน้ำเงินของ จี ที อาร์ นิสสัน Skyline จี ที อาร์ สามสี่ เป็นน้ำเงินไฮไลท์ของเขาเลยที่ ใครอยากได้สีน้ำเงินตัวนี้นะถึงแม้ไม่มี Skyline ไปพ่นรุ่นไหนก็แม่งโคตรหล่อเลยน้ำเงินตัวนี้แต่ตัวนี้ไปพ่นตรงตรงรุ่นของมันเลยตรงตรงรุ่นเลยไปนะแม่งหล่อโคตรโคตรเลยอะมาพร้อมกันนี่เลยจากเซ็ตแลกเกอร์ตัวท็อปของโคแม็กครับ C หกพันสี่ร้อย ฮะนี่ฮะ หกพันสี่ร้อย แลกเกอร์ตัวท็อปเลยนะตัวนี้โคตรเงาโคตรฟิล์มแลกเกอร์นี่โคตรหนานะฮะโคตรแข็งนะครับผมเพราะฉะนั้นนะแลกเกอร์ดีสีดีพื้นดีเพราะนั้นเต็มระบบทั้งหมดเลยนะนี่ครับพร้อมกับทินเนอร์ ทู เค ตัวนี้ด้วยเพื่อเอามาผสมกับแลกเกอร์นะเพราะฉะนั้นที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะเป็นเซตพรีเมียมสุดๆเลยสำหรับท่านไหนที่อยากได้เซตพรีเมียมแบบนี้ไปพ่นรถที่คุณรักนะเข้ามาผมครับ มีงบเท่าไหร่นะ budget คุณมีอยู่เท่าไหร่นะผมจะจัดให้ตามงบประมาณเลยนะแต่สำหรับใครอยากได้แบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้นะฮะมาครับคุณภาพล้วนๆนะฮะเข้ามาที่ ที เค Car Color ครับที่นี่มีแต่คุณภาพ ที เค Car Color รถซิ่งสีต้องสวย